ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับรายการ SCF ออนไลน์นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัว
เออ เฮอร์คิวลิสไม่ใช่ละ
โอ้ ไม่ใช่ Titan
ไททัน
โอ้ย
มันเฮอร์คิวลิสนะแต่จริงๆอ่ะนี่มันเฮอร์คิวลิสเนี่ย
รู้สึก map ยังกระตุก มันยังกระตุกนิดหน่อยช่างมัน นะก็เป็นตัวที่ใช้แขนอันเบลเลอร์2อันนะ
มิเนียนเซคัส
ตามชื่อที่คงเป็นไอเนี้ยไอพวกอะไรที่มันหนักๆอะที่หนักๆตัวใหญ่ๆใช่ไหม
ตามชื่อ จริงๆมันคือเฮอร์คิวลิสนะจริงๆอ่ะถ้าดูจากลักษณะแล้วอะ
เป็นนักรบเหมือนพวก
กรีก
ใช่ นักรบกรีกที่ใช้แขนอันใหญ่
ก็จะบอกว่าเฮอร์คิวลิส
นะ มาดูท่าตีปกติก่อนเลยนะ จะเป็นการฟาด2ครั้งแล้วก็ต่อยขึ้น1ครั้งนะ ตัวนี้จะพิเศษหน่อยนะ ถ้าเกิดต่อยขึ้นปกติมันจะขึ้นนิดเดียวใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าศัตรู ถูกกระเด็นขึ้นมาเราสามารถต่อยขึ้นได้สูงนะ นะ ถ้ากดดีค้างนะ เห็นเกรด3ด้านล่างมี3ใช่ไหม ถ้าดีค้างครั้งหนึ่ง จะเป็นการทุบพื้นนะ แล้วอย่างที่บอกไปทุบพื้นแล้วกดดีดีนะ จะกลายเป็น นะ มันจะเด้งสูงสูง โอ้ จะตายแล้วไหม นะ
มาตอนเด็ก
ดีตืบตืบ เอามา รู้สึกคลิปกระตุกมากเลยเนี่ย ใช่ไหมครับ นะก็ประมาณนี้นะ หรือตัวนี้นะสามารถดึงแขนออกโซ่เหมือนกับฮาสมะได้นะ แบบ วิ่งดีค้างแบบนี้ปล่อยโซ่ไป แต่ถ้ากด A ตามมันจะพุ่งตามโซ่แล้ว แบบนี้นะ กระแทกนะ กระโดดตีนะจะเป็นการฟาดลง วิ่งตีธรรมดาก็เป็นฟาดลงเหมือนกันนะ แล้วก็มึน กระโดดดีค้างจะเป็นดึงโซ่ลงพื้นนะ แล้วถ้ากด A ตามก็จะกระแทก โอ้ยคลิปกระตุกมากเลย แบบนี้นะครับ
โอเคไปที่ skill เลยดีกว่า
อย่างเหลืออย่างหนึ่ง
อะไรอะ
ถ้ากระโดดตีโดนนะ สามารถกระโดดดีแล้วก็ดีค้างได้นะ เนี่ย ดีแล้วไอ้เอามา นะ แบบนั้นนะ โอเค ถ้าเกรดหมดจะสามารถปล่อยโซ่ได้ แต่ก็ดึงตัวไม่ได้นะ โอเค มาดู skill กันบ้างนะ มาดู skill แรกกันเลยนะ เป็นการจับศัตรูนะ ไท skill
Titan Rage
Titan Rage นะ จับศัตรูทุ่ม ทุ่ม แล้วก็ทุ่มนะ แล้วศัตรูจะโดนเสาปริศนานะ เด้งขึ้น อันนี้ถ้าฮิตสุดท้ายโดนหลายคน เสาปริศนาก็จะเด้งหลายคนนะ ตู้ โอ้แบบนี้นะ เอ้ยตายแล้วอ๋อยังไม่ตาย โอเคมาดูต่อมาชุดนะ ชุดจะเรียกเสาปริศนามารอบตัวนะแบบนี้
Ancient Fury
ปุ้ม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 แบบนี้ ปุ้ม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 โดนคนล้มด้วยนะ
มันชื่อ skill หมวก Titan Anchor
สามารถใช้หรือตอนกระโดดใช้ได้นะสามารถมันจะหมุนตัวเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะหมดเวลาแต่ถ้ากดดีมันก็จะทุ่มลงพื้นนะ ระหว่างหมุนมันจะโดนคนหรือเปล่า เดี๋ยวกูลองหมุนแล้วมึงโดดตามนะ
อืม
นะระหว่างหมุนก็จะโดนคนกด
skill สุดท้าย skill accessory ใช่ไหม
นะหมุนจับศัตรูรอบๆกดดีเพื่อทุ่มลงไปเลย เฮ้ย นี่นะ แต่ถ้าชนเสานะมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเสาก็จะหักไปเลยถ้าชนเสา นะอันนี้เหมาะกับว่ารวบศัตรูหมู่เข้าที่เดียวกัน นะก็ประมาณนี้ หมดแล้วมั้ง
อืมหมดแล้ว
ก็สำหรับตัว
ก็หมดแล้วใช่ไหม
Titan ก็ประมาณนี้นะครับเป็นนักรบกรีก
Titan ก็หมด ไทเฮอร์คิวลิส
นะถ้าได้ก็อยากได้เหมือนกัน
เฉยๆอะ
โอเคนะก็สำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณครับ